ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวป่าหน่อไม้มาหักหน่อไม้กันไปดูสิคะว่ามันจะมีหน่อไม้ไหมคะ
โอ้นี่ไงหน้ามากินได้บ่นี่
ได้ได้เอาแม่ นี่จ้าจุดที่เรามากันอาจจะถ่ายข้างล่างบ่ได้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่าคนมันเยอะจ้า คนจะเยอะหน่อย
ใครอ่ะเดี๋ยวสิเอาน้ำเด้อ
คุณนายประดิษฐ์เราสิเอาน้ำ เอาน้ำบาดาลโอ้ยฝรั่ง น้ำกินได้เด้อจ้าน้ำเขาเอาไว้ให้คนกินจ้า คนไปคนมาเมื่อยเพิ่นก็เอาไว้ให้กินได้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
มาดามเนี่ยดามเมื่อย
เย็นมากพ่อมึงเอาไหมเอาใส่ขวดจะเครื่องนะ เพราะว่าอันขวดเฮาสิเบิดละ เห็นบ่ พากันเอาน้ำจ้ะนี่ จุดที่เรามากัน สวยงามมากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่
ชิมเบิ่งก่อนดูแซ่บบ่
ท้ายข้างล่างก็ได้จากคนเดินไปเดินมาหลาย เห็นบ่ สวยงาม
ดีนะมื้อนี้เอารถเก๋งมา
ปลาหน่อไม้เต็มเลยจ้ะ คุณนายปารีสเราอันกินมากันนั่น สตรอเบอรี่ปลาจ้ะ
เบิ่งกินให้เบิ่งที่กิน
เบิ่งเราสิกิน
บ่ตายเด้อ
มันสิกินมากัน สตรอเบอรี่โซ
แซ่บ
เบิ่งเบิ่ง เด้ เอากระโดดเอาเข่าทั้งรางก็ได้ เด้นี่นี่นี่
หอมนะ
หอมว่าซั่นจ้านี่เด้
หอม
หน่วยน้อยๆเต็มพูนแดงเต็มเลยนี่บ่กินนี่นี่นี่ย่านให้คุณนายปารีสลองคนเดียวนี่จ้ะ สตรอเบอรี่ปลาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหน่วยตาฮักดีว่าจ้ะหน่วยน้อยๆตาฮักตาฮักจ้าเต็มเลย
แผนกอันนั้น
แผนกซิมแผนกทดลอง
แผนก
นี่จ้ะเป็นเต็มซักลากเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพูนน่ะ
ดิ
พูนน่ะสตรอเบอรี่ป่า
ข้างล่างยังมีหลายนะ
หลายก็ยังว่าแดงปัดลอดแปดแลดอยู่มันทางหน่วยน้อยนี่จ้ะเห็นปะไอ้ปารีสเราได้มาคำหนึ่งว่ะนี่
คำหนึ่งแล้วเหรอเขาเก็บแล้วเขาไปใส่ไอติมใส่ขนมล่ะ
นี่จ้ะ หน่อไม้น่ะ ว่าสิเข้าไปเอาบางอย่างนี่คนนั่งเต็มอยู่ หักเอาหักเอา นี่นี่นี่ คุณนายปารีสเก็บหน่อไม้จ้ะ นี่ หักเอาเลย เออ นี่แหละ หักเอา มันยาวละจ้ะ จ้าหน่อหนึ่งคุณนายปารีสเก็บหน่อไม้หักเอาเลยยาวๆพุ่นน่ะ เสียงโป๊ะบัดนึง ใส่นี่อีกบ่
บ่
มันสิอันเบิดสุดมันละเนาะ
มาบ่ทันเขานะ
มาบ่ทันเขาสุดสิเบิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้ะ หน่อใหญ่แท้ใหญ่ว่าพุ่นน่ะ หน่อไม้ พุ่นน่ะ แม่พี่น้องจ้ะหน่อไม้ยักษ์ พุ่นน่ะ หน่อไม้
เขาเฮ็ดหยังล่ะเขาบ่ออกมาสิหักหน่อไม้นี่
เขาอันถ่ายแบบอีหยังเขาบ่ มันขึ้นไปถ่ายแบบเขา
มา
หน่อไม้
หักมาโลด
อุ้ยหักอีหลี
เอามาโลด
หักอีหลีจ้ะ แม่พี่น้องจ้ะ งามบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยงามมากจ้ะ คุณนายปารีสเลาะหาหักหน่อไม้จ้ะ คุณนายคุณนายเต็มเลยทางนี้เร็ว ปาดเบิงเบิงหน่อไม้แทนหน่อไม้ว่าคุณนายปารีสคุณนาย เร็วคนจะมาก่อน มาพี่ก่อน เอาไว้ให้ทายเน่ เบิ่งคุณนายปารีสไปลักหักหน่อไม้ก่อนจ้ะ บอกเอาไว้ให้ทายแนวว่าสั้น พี่ พี่ อยู่พี่แม่เต็มอยู่แม่
อยู่หันไหนสั่งนอนนางหิน
โอ้อยู่นี่หลายแท้หลายว่าพี่เข้ามานั่งไหมพี่ พุ่นทางไหนพุ่นพี่อุด พุ่นเข้าไปไหนพุ่น โอ้หน่อไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หน่อไม้ พุ่นน่ะ
บักกิน
ห้องเราอย่าง
เอาตู้นั่นกินมามันเบิ่ง
พุ่นน่ะ หักหน่อไม้จ้ะ
โอ้ยหักบ่ได้
หักแห้งๆคุณนายปารีสหักหน่อไม้บ่เป็นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ยมันเหงา
อุ้ยบ่คือ Farang Fang Kong เลยหักบาทเดียวขาดปดขาดปด
หักเนาะกูหักบ่ได้
มีคนบ่ มีคนบ่
บักกิน
คุณน่ะหน่อไม้จ้าหน่อไม้ เป็ดเร็วก่อนหันแน่ คุณนายปารีสเจ้าอย่าส่งเสียงหักนะ
ใส่ข้างหลังเขานะ
เอาเร็วๆพุ่นน่ะนอเต็มตีนอยู่ เอาเอาเอาเป็ดเอา คุณนายปารีส คุณนายปารีสพามาลักหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องจ๋า ลักหน่อไม้
ประธานนอนี่บ่เอาสิ
ลักหน่อไม้เด้อนี่นะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ยเด้
โอ้ย พี่เดวสันบ่เห็นตินะ หนูยังเห็น เพิ่งคุณนายปารีสขี่ขโมยเด้อจ้านี่ ขโมยหน่อไม้นะคะ
อุ้ย มีคนมา มีคน
คนมากันหนีต่อ <laughs> คุณนายปารีสว่ามีคนมาข้างหลังพุ่น คุณนายที่ว่าติดต้นไม้พุ่น เห็นปะ พุ่นน่ะ มีแต่หน่อไม้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อาจจะเลี้ยวบ่เห็น แต่หน่อไม้ เสี่ยงหน่อไม้ละจ้ะ เสี่ยงหน่อไม้ ไป ไป คุณนายปารีสเร็ว
บ่เห็นนะ
ไปแม่มองนี่คนหนีแล้ว
นี่มันโผล่อยู่
โอ้ เป็นหยัง
ใส่
นั่ง ฮันเด
มันหันหลังให้
ฮันเด
อ๋อ อ๋อ
คุณนายปารีสบ่เห็นหน่อไม้จ้ะ
อ๋อ นี่หว่า
เออ นั่นละ เออ ไป
ป๊าด หน่อใหญ่ครับ
พ่อแม่พี่น้องจ๋า คุณนายปารีสพามาบุกป่าหน่อไม้เบิ่งแน่
ผู้ใดมาลักตัด
มาหาหน่อไม้ ลาวอันบุกอย่างเดียวจ้ะ ตาย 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 พาบุกหน่อไม้
มีคนมาเอาไปแล้ว
พ่อแม่พี่น้องจ๋า เข้ามาข้างใน เขาขโมยไปก่อนหมดแล้วจ้า
มันเหลือแต่หน่อ
โอ้ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งหน้าลำหน้าแหลมุดป่า ยาวไปพุ่นเด้คุณนาย หรือว่าต้นสิบ่มีละ
บ่มีแล้วล่ะ มันยาวไปเอาปลาจังซั่นเฮาดีกว่า
แต่ว่าคนหลายหั่นตัว
ค่อยม่วน
จ้ะ นายปารีสว่าจังม่วนนี่ไง นี่ไง หน่อแบบนี้ไง
มันน้อยด้วยแบบนี้
มันเล็กเกิน คุณนายปารีสไม่ชอบเล็ก นายปารีสเลาะออกมาข้างนอกแล้วจ้ะ บัดนี้เมื่อกี้เนี่ยเด็กหน่อไม้สักลักอยู่หั่นเด้
สักลักอีหยังเนาะ เห็นหน่อเดียว
<laughs> สักลักอีหยังเนาะ เห็นหน่อเดียว
หน่อกับปานมันหน่อ เขาเรียกก้อยคนนี้ เล็บมือ
บอกว่าซักลากก็ต้องซักลากสิ <laughs> หน่อไม้หลายหลายจ้ะ แต่คนมันหลาย คนหลาย เขาบ่ได้ให้เด้อจ้านี่ แต่ว่ามันเกิดมาเขาก็จะตัดทิ้ง แต่เขาหังบ่ให้คนจ้ะ เขาก็จะตัดทิ้ง แต่เฮาหังมาแบ่งไปกินซื่อๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
หัวมุมใหม่
พุ่นน่ะ เออ เฮาไปเก็บแต่ละเทื่อคนละที่เด้อจ้ะ เฮาเก็บแต่ละเทื่อมันบ่แม่นที่เดียวกันเด้จ้ะ
บ่แม่นหมากหยังหรอกนะ
จักหมากอีหยังบุหันจะไปหาจับทั่วทีป ไปจ้ะ ไปต่อ เมื่อกี้เห็นอยู่แต่คนนั่งเฝ้าอยู่จ้ะ คนเขานั่งเล่นน้ำตามใต้กอไผ่เอาบ่ได้จ้ะ ไปต่อ ตามล่าหาหน่อไม้จ้าวันนี้ มีหลายที่จ้ะ อยู่อันเขตที่เฮาอยู่
น้ำออกบ่อในนะ
งามอยู่ ที่เราจะอยู่เมืองนอกเมืองนาเห็นน้ำเห็นบ่อน้อยๆเล็กๆก็ดีใจจ้ะงาม บ่เคยเห็นเนาะจ้ะ หน้าฮ้อนเทื่อหนึ่งเฮาก็จะเห็นเทื่อหนึ่งจ้ะเฮาก็เลยพากัน ตื่นเต้นแน่จ้ะ อ๋อ อ๋อมันมีอยู่อันนี้นะแต่ว่าหางยาวแล้วพี่อูดนอน้อย เห็นบ่ เขามานั่งเฮ็ดหยังวูจ้าอยู่นี่เขาบ่หนี มันก็เลยถ่ายรูปยากแน่ เด้ นี่จ้ะเขาสินั่งอยู่อันตีนธาตุนี้ คุณนายปารีสสิลักอันหน่อไม้อยู่แก่นี้จ้ะนี่บัดนี้ เอาบ่ได้จ้ะบัดนี้หน่อไม้หลายแท้หลายว่าอยู่ก่อนนี่ นายปารีสยืนคิดแผนอยู่จ้ะว่าสิเฮ็ดจังใดดี <laughs> นายปารีสคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจังใดดีมีแต่หน่อไม้อยู่ไหนนี่จ้ะ
จังไดล่ะ
เอาจังไดเขาก็บ่หนีเขาก็เอาบ่ได้
เพราะถ้าว่าหักดังโปะเลยนะ
หักมันดังแห้งๆจ้ะหน่อไม้ก็ได้ดังบัดเดียวโปะบัดหนึ่ง นี่อยู่ในมุมนี่ข้างหลังหั่น ตั้งหลายหน่อ เอ้า <laughs> โอ้ย คุณนายปารีสเห็นละลักได้แล้ว นั่นหักทีเดียวดังแห้งแห้งจ้ะ
เพราะมันดังแฮงถ้าเป็นไปได้ ผู้บ่าวมา
มันดังแห้งคุณนายปารีสว่า
ผู้บ่าวเห็นว่าสิเก็บหน่อไม้
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหน่อไม้ มาเที่ยววัดนะจ๊ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Farang Fang Kong นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ หน่อไม้ สุดยอดหน่อไม้เลย ขอบคุณค่ะ